ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ศูนย์ปฏิบัติการนายกเผยปีนี้ฝนเยอะบางจังหวัดทุบสถิติ สามสิบ ปี พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดูในด้านของภารกิจการติดตาม ในด้านของพื้นที่ฝนตกหนัก ตั้งแต่ในช่วงเดือนกันยายน จนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งนะครับทางด้านของศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรี พี เอ็ม โอ ซี ระบุว่า นับตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ประเทศไทยได้รับอิทธิพลจากสภาพภูมิอากาศ เกิดร่องมรสุมและพายุอย่างต่อเนื่อง ส่งผลทำให้ปริมาณฝนตกเป็นจำนวนมาก สร้างความเดือดร้อนแก่พ่อแม่พี่น้องประชาชน อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ในปีนี้ประเทศไทยมีสถิติฝนตกสูงมากกว่าปกติ และในบางจังหวัดทุบสถิติฝนตกมากที่สุดในรอบ สามสิบ ปี ซึ่งลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีดังนี้นะครับ หนึ่ง ร่องมรสุมพัดผ่าน ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระหว่างวันที่ สองถึงแปด สิงหาคม ส่งผลให้มีฝนตก และมีฝนตกหนัก เป็นบริเวณกว้าง ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศไทย หลายพื้นที่ ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันตก ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ ซึ่งมีปริมาณฝนตกหนักมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลิตร ต่อตารางเมตร ในหลายพื้นที่ สอง พายุดีเปรสชันมู่หลาน ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม สิงหาคม ส่งผลให้มีฝนตกเป็นบริเวณกว้าง ครอบคลุมแทบจะทุกภูมิภาคของประเทศไทย พื้นที่ที่มีฝนตกอย่างหนัก คือจังหวัดน่านทางตอนบน รองลงมาคือบริเวณจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ กาญจนบุรี สระแก้ว และปราจีนบุรี รวมถึงในหลายพื้นที่ที่มีฝนตกหนักมากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตร หรือ หนึ่งร้อย ลิตร ต่อตารางเมตร สาม ร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม ส่งผลทำให้มีฝนตกเป็นบริเวณกว้าง ครอบคลุมทุกภูมิภาคของประเทศไทย พื้นที่ที่ฝนตกอย่างหนักคือจังหวัดยโสธร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ น่าน พังงา และระนอง รองลงมาคือบริเวณจังหวัดสกลนคร อุดรธานี พิษณุโลก จันทบุรีและตราด ในหลายพื้นที่ที่มีฝนตกหนักมากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตร หรือ หนึ่งร้อย ลิตร ต่อตารางเมตร สี่ พายุดีเปรสชันหมาออน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก สิงหาคม ส่งผลให้เกิดฝนตกเป็นบริเวณกว้าง ครอบคลุมทุกภูมิภาคของประเทศไทย พื้นที่ที่มีฝนตกอย่างหนัก คือจังหวัดปราจีนบุรี ลำปาง พังงา และภูเก็ต รองลงมาคือจังหวัดลพบุรี นครสวรรค์ ชัยนาท สิงห์บุรี และกระบี่ ในหลายพื้นที่ที่มีฝนตกหนัก มากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตร หรือ หนึ่งร้อย ลิตรต่อตารางเมตร ห้า ร่องมรสุมกำลังแรง พัดผ่านภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระหว่างวันที่ ห้าถึงเก้า กันยายน ส่งผลให้มีฝนตก และฝนตกหนักเป็นบริเวณกว้าง ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศไทย รวมทั้งพื้นที่ที่มีฝนตกอย่างหนัก คือกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ปทุมธานี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เลย ตาก นครสวรรค์ พิษณุโลก ระนอง พังงา และสุราษฎร์ธานี รองลงมาคือบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี นครราชสีมา บุรีรัมย์ มหาสารคาม เชียงใหม่ เชียงราย และกำแพงเพชร บางพื้นที่มีปริมาณฝนตกหนักมากกว่า สองร้อย มิลลิเมตร สองร้อย ลิตรต่อตารางเมตร หก ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันที่ หก ถึง สิบเอ็ด กันยายน ส่งผลให้มีฝนตกและตกหนักเป็นบริเวณกว้าง ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศไทย พื้นที่ที่มีฝนตกอย่างหนัก คือกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ปทุมธานี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สระแก้ว ปราจีนบุรี นครราชสีมา เลย อุดรธานี หนองบัวลำพู อุตรดิตถ์ พิษณุโลก นครสวรรค์ เชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง ระนอง และพังงา ซึ่งบางพื้นที่มีปริมาณฝนตกหนักมากกว่า สามร้อย มิลลิเมตร สามร้อย ลิตรต่อตารางเมตร เจ็ด พายุดีเปรสชันโนรู ระหว่าง ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายน ส่งผลให้เกิดฝนตกและตกหนักเป็นบริเวณกว้าง ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศไทย พื้นที่ที่มีฝนตกอย่างหนัก คือจังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา เพชรบุรี ลพบุรี ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี และสตูล รองลงมาคือจังหวัดเลย อุดรธานี ตาก และชุมพร บางพื้นที่มีฝนตกอย่างหนักมากกว่า สองร้อย มิลลิเมตร หรือ สองร้อย ลิตรต่อตารางเมตร แปด พายุดีเปรสชันเซินกา ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน และฝนตกในภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย พื้นที่ที่มีฝนตกอย่างหนัก คือจังหวัดชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต และสตูล บางพื้นที่มีฝนตกหนักมากกว่า สองร้อย มิลลิเมตร หรือ สองร้อย ลิตรต่อตารางเมตร สำหรับการเตรียมการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนั้น ศูนย์อำนวยการน้ำแห่งชาติ สำนักนายกรัฐมนตรี มีการพยากรณ์สถานการณ์น้ำล่วงหน้า หก เดือน เพื่อให้รัฐบาลสามารถเตรียมการได้อย่างทันท่วงที ในปัจจุบันสถานการณ์น้ำท่วมดีขึ้นแล้วนะครับ รัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สามารถลดพื้นที่ประสบปัญหาอุทกภัยจาก ห้าสิบสี่ จังหวัด เหลือเพียง ยี่สิบแปด จังหวัดในพื้นที่ประสบอุทกภัยในปัจจุบัน ลดลงเหลือ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันยี่สิบ ไร่ คิดเป็น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของประเทศเท่านั้น ซึ่งข้อมูลล่าสุดวันที่ สิบแปด ตุลาคม อีกทั้งเส้นทางการคมนาคมหลัก พื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ และนิคมอุตสาหกรรมแทบจะไม่ได้รับผลกระทบนะครับ แต่ถึงกระนั้น รัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง อีกทั้งนายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งการลงไปแล้ว ให้เร่งประเมิน วางแผนการเยียวยาล่วงหน้า โดยไม่รอให้น้ำลด ซึ่งนั่นจะไม่ทันการ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยโพสต์ และภาพข่าวจากอุบล วี อาร์ Cable ที วี ส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศ พยากรณ์ฝนในคืนนี้นะครับ ส่วนในด้านของพื้นที่ลมกระโชกแรงนะครับ ตั้งแต่ในวันนี้เป็นต้นไป ยี่สิบเก้า ตุลาคม ในวันนี้พื้นที่ลมกระโชกแรง ที่จะมีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับ จะเน้นบริเวณจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ยโสธร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด สุรินทร์ ศรีสะเกษ มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ รวมถึงภาคกลางทางตอนล่าง รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก และบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบน จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ในวันนี้ คืนนี้ จนถึงในวันพรุ่งนี้ เนื่องจากนะครับสาเหตุของการที่มีลมกระโชกแรงเข้ามาในช่วงนี้ จากที่มีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น มีกำลังปานกลางจากประเทศจีน แผ่เข้ามาปกคลุมภาคเหนือทางตอนบน อีสานตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้แล้วในขณะนี้นะครับ ดังนั้นในวันพรุ่งนี้เช้า อุณหภูมิจะลดลงอีก ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า กับจะมีลมกระโชกแรง รวมถึงพื้นที่ภาคกลางในบางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคกลางทางตอนล่าง ทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ จากที่ในวันพรุ่งนี้เช้า สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะมีบริเวณเส้นความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็น ไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันสิบหก เฮกโซปาสคาล ที่จะพาดผ่านพื้นที่ภาคเหนือทางตอนบน จะทำให้อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้า ลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นและลมกระโชกแรงเข้ามา อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคกลางจะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วน ลมกระโชกแรง และอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้า ลมกระโชกแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร กรุงเทพและปริมณฑล จะมีเมฆเป็นบางส่วน ลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย ต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ส่วนมากเน้นภาคใต้ทางตอนล่าง บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร และในช่วงที่พายุเคลื่อนตัวขึ้นฝั่ง บริเวณพื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้ จะกระชากลมหนาวลงมาอีกครั้งนะครับ ขอให้ติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ